สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพา ทุกคนนะครับมาเรียนรู้เกี่ยวกับการเปิดและก็การนำเข้ากระเป๋า Token Pocket นะครับ เริ่มจากเราต้องติดตั้งแอปพลิเคชัน Token Pocket นะครับ จะเป็นที่ Play Store หรือ App Store ก็แล้วแต่ว่าท่านใช้เครื่องอะไรนะครับ เป็นระบบไหนแล้วก็ไปติดตั้ง เนี่ยครับ TP หรือ Token Pocket Wallet นะครับให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วก็เปิดแอปขึ้นมาครับนะ แล้วกดที่ไม่มีบัญชีนะครับ ในกรณีที่เราเปิดบัญชีใหม่นะครับ จากนั้นก็เลือกไปที่กระเป๋าสตางค์ HD นะครับ เมื่อเปิดเข้าไปแล้วนะครับ เราก็ตั้งชื่อกระเป๋านะชื่อกระเป๋าก็เป็นชื่อ ที่เราต้องการเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ ตั้งรหัสผ่านจะต้องมีตัวอักษรไม่น้อยกว่า 8 ตัวนะครับ พิมพ์ 2 ครั้งนะครับ ตัวเลขเดียวกัน ติ๊กตรงนี้ให้เป็นเครื่องหมายถูกนะครับ หรือเป็นจุดนะครับ แล้วก็กดสร้างกระเป๋าสตางค์นะครับ จากนั้นก็กดที่เข้าใจแล้วอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาที่นี่นะครับ ให้เราติ๊กถูกตรงช่องเนี่ยครับ ทั้ง 3 จุดเนี้ย เป็นว่าเราเข้าใจเรื่องนี้นะครับ แล้วก็กดขั้นตอนต่อไปนะครับ จากนั้นเราจะเห็น 12 วลีนะครับ ซึ่งเป็น 12 วลีที่มีไว้สำหรับ รักษาความปลอดภัยให้กับ กระเป๋าของเรา ให้เราจด 12 คำเนี่ยเรียงลำดับให้ชัดเจนนะครับ ลงในกระดาษนะครับ ห้ามถ่ายหรือห้ามแคปหน้าจอนะครับ จดให้เสร็จเรียงลำดับจาก 1 2 3 4 นะครับ ให้ถูกต้อง เมื่อจดเสร็จแล้วให้กดปุ่มด้านล่างครับ จากนั้นระบบมันก็จะให้เรานะตอบคำถามนะครับ โดยการจัดเรียงคำให้ถูกต้องนะจากที่เราจดมาก็มาหยิบ กระดาษขึ้นมาแล้วก็กดเรียงลำดับจาก 1 2 3 4 จนถึง 12 ให้ถูกต้องครับ จากนั้นก็กดที่ปุ่มยืนยันนะครับ และเราก็ติ๊กถูกข้างล่างครับ ยืนยันการสร้างนะ มาหน้านี้ก็กดยืนยันอีกครั้งหนึ่งครับนะ ตรงนี้ก็กดยืนยันตรงปุ่มนี้นะครับ เข้าใจแล้วนะครับ พอมาถึงหน้านี้นะครับ ให้เราเลือกเป็น chain Polygon ตรงนี้นะครับ ติ๊กถูกตรงนี้เลยนะครับ เมื่อติ๊กถูกตรงนี้เสร็จนะครับ ถ้าเราต้องการเข้าไปดูกระเป๋าที่เราเปิดขึ้นมาใหม่นะครับ ให้เราเอาก็คลิกตรงนี้ครับ มันจะมองเห็นนะ อันนี้ขึ้นมานะครับนะทีนี้ ถ้าเราต้องการเพิ่มเหรียญนะครับ เพิ่มเหรียญ หมายความว่าตอนนี้เราทำเสร็จแล้วแหละ มันมีเหรียญเมติกขึ้นมาตัวเดียว เพราะเป็นเหรียญประจำเชนนี้นะครับ เราจะเพิ่มเป็นเหรียญเช่นเพิ่ม USDT อย่างเงี้ยครับ เราก็ กดเพิ่มตรงนี้นะครับ ตรงด้านบนขวามือนะครับ กดเข้าไปปุ๊บนะครับ เราก็ไปกดเลือกคำว่าโทเค็นยอดนิยม เพราะโทเค็นเหรียญ USDT เป็นเหรียญยอดนิยมอยู่แล้วนะครับ ติ๊กเข้าไปปุ๊บ เราก็จะมองเห็นเหรียญ USDT คือเหรียญนี้นะครับ ให้เราติ๊กตรงนี้ให้เป็นเครื่องหมายลบนะครับ เพื่อเพิ่มเหรียญ USDT ทีนี้ถ้าเกิดเราต้องการเพิ่มเหรียญอื่นนะครับ เช่นเราอาจจะเพิ่มเหรียญบูโซ่ไงครับนะ แล้วก็ไป เอาชื่อบัญชีก็คือที่อยู่ของเหรียญบูโซ่มานะครับ สัญลักษณ์บูโซ่ก็คือบูโซ่แล้วทศนิยมก็เลข6ตัวทศนิยม6หลักนะครับ เนี่ยเอาไปเติมลงไปในช่องนี้แล้วก็กดปุ่มยืนยันนะครับ พอกดเข้าไปปุ๊บนะครับ มันก็จะมองเห็นเหรียญบูโซ่ขึ้นมา แล้วก็ไปกดตรงนี้ให้เป็นเครื่องหมายลบนะครับ ก็เป็นการเพิ่มเหรียญบูโซ่เข้าไป หรือเหรียญอื่นๆก็เหมือนกันนะครับนะถ้าเรามีที่อยู่มัน เราก็จะเห็นเหรียญขึ้นมาตามที่เรา เอาใส่เพิ่มเข้ามานะครับ3เหรียญด้วยกันใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าเกิดในกรณีที่เรามี กระเป๋าอยู่แล้ว เช่นเรามีกระเป๋า MetaMask นะครับ แล้วเราอยากจะเอากระเป๋า MetaMask มาเปิดที่ Token Pocket ด้วยทำได้ไหม ทำได้ครับ เราอาจจะเอา 12 วลีหรือว่า private key มานะครับ วิธีการนำเข้าดูนะครับ เราก็กดตรงนี้เหมือนกันครับ ด้านบนขวานะครับ จากนั้นนะครับให้เราไปเลือก chain นะครับ เราจะต้องนำเข้ามาเป็น chain อะไรล่ะ chain Polygon เลือกเข้าไปนะครับ จากนั้นให้เราไปเลือกที่นำเข้ากระเป๋าสตางค์นะครับ นำเข้ากระเป๋าสตางค์ที่มีอยู่แล้วนะ พอเลือกเข้าไปนะครับ เรานำเข้าด้วยวิธีไหนล่ะ คีย์ส่วนตัว กู้คืนวลีนำเข้าเลยก็ตามนะครับ เราก็เลือกเอาในที่นี้เราจะเลือกคีย์ส่วนตัวเป็น private key ใช่ไหมครับ หรือจะเลือกเป็น กู้คืนคือนำเข้า 12 วลีครับ นะนำเข้า 12 วลีแล้วแต่เรา เมื่อเรากดเข้าไปแล้วนะครับ ระบบมันก็จะให้เรา สแกน ถ้าเราต้องการสแกนนะครับ ก็สามารถกดปุ่มสแกน สแกน QR code เข้ามาเลยได้เลย หรือเรา จะใช้เป็น ข้อความ 12 วลี หรือว่าพวก QR code มาวางนะครับ จากนั้นเราก็ตั้งชื่อนะ ตั้งชื่อใส่รหัสผ่าน 2 ครั้งนะครับ อย่างน้อย 8 ตัวนะครับ แล้วก็กดปุ่มตรงนี้ให้เป็นเครื่องหมายถูก กดนำเข้ากระเป๋าสตางค์นะครับ ก็ เป็นไงฮะ เป็นว่ากระเป๋าที่เรานำเข้าก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยครับ ข้อมูลที่อยู่ในกระเป๋าที่เรา นำเข้ามานะก็จะขึ้นมาโชว์ที่นี่เหมือนกับ กระเป๋าอีกที่อยู่ในอีกที่หนึ่งที่เป็น MetaMask นะก็เป็นข้อมูลเดียวกันนะครับ ถ้าเราอยากจะเข้าไปดูเพื่อเลือกสลับกระเป๋าแล้วก็กดเนี่ยตรงนี้นะครับ กดตรงด้านบนนะครับ จากนั้นก็จะขึ้นมาเห็นแบบนี้มี 2 กระเป๋า เราต้องการดูกระเป๋าไหน เราก็จิ้มให้กระเป๋านั้นขึ้นเครื่องหมายถูกไปเนี่ยครับ เราก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลได้เลยนะครับ ก็เป็นว่าเรานำเข้าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่คือการเปิดบัญชี Token Pocket แล้วก็การนำเข้า กระเป๋าที่มีอยู่แล้วเข้ามาใน Token Pocket นะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ